มงคลเมเจอร์ ภูมิใจเสนอ หน่วยพิฆาตระห่ำกู้โลก ในเสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริงของวีรกรรมที่หาญกล้า ก่อนที่พ่อของเธอจะเสีย ท่านบอกว่าสิ่งที่ยากที่สุดของการแก่ตัวลงคือมันยากที่จะปกป้องสิ่งสำคัญอย่างเช่น เกียรติยศอิสรภาพความยุติธรรม และครอบครัว แล้วนั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เธอมีชีวิตอยู่ด้วยระเบียบกฎเกณฑ์ ทุกคนต้องตาย มันคือแนวชายฝั่ง คือสิ่งนำทางเธอกลับบ้าน และเชื่อสิ เธอพยายามกลับบ้านตลอดเวลา
นะโมเท้าโต นะโม จะแถว เอามือลง สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะโมอยากถามน้องสวยไหมคะ
ยังลัดถุงมาหากำฟากหน้าคอย ละเด้อแม้งานแต่งพุ่นเลอขึ้นว่างานบุญแจกเขา
ครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ออกมาชมกันด้านหน้าเวทีใกล้ๆกันได้นะครับ ออกรถกันเลยครับ
รอบนี้ขวาบน
สภาพศพเน่าอืด ตาถลน ลิ้นจุกปาก กินสีเขียวคล้ำทั้งตัว เคสนี้เสียชีวิตประมาณสามวันแล้วค่ะ เดี๋ยวแพ็คส่งนิติเวชเลยนะคะ
อ่ะ ใครอยากได้เลขเด็ด เริ่มค่ะ
องค์เทพสามตาลมาดลใจ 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 ถ้าฟ้าต้องเสียตัว ฟ้าต้องเลือก
I want you, baby. Don't you need me like I need you now? Leave tomorrow, but tonight's so crazy. All you gotta do is just meet me at the Just meet me at the Just meet me at the โอ้เธอช่างเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วคมตัวเล็กดีอยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองว่าน้องจะโอใจเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วคมตัวเล็กดีอยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองว่าน้องจะติดใจโอ้ยไอ้คนอะไรทำไมจะงามงามงามชื่ออะไรที่อยากจะถามถามถามมีแฟนหรือยังอาจารย์จ้าจ้าอยากจะชวนน้องไปดูปลาโลมาไปดูปะการังที่เกาะฮาวายแล้วเราไปโยกกันแล้วมาเต้นระบำงำเล่นกันร้องเพลงโอ้ยแม่น้องเธอทำให้ผมเกรงโอ้เธอช่างเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วคมตัวเล็กดีอยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองว่าน้องจะโอใจเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วคมตัวเล็กดีอยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองว่าน้องจะติดใจ
คนสวยดูดีเด้งดึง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 ตาไม่ถึงก็อย่ามาวุ่นวายไม่เคยเสียเซลก็คนนั้นสวยเลือกได้สวยไม่เกรงใจใคร perfect อะไรขนาดนี้ ฉันไฮโซโกเก๋ นางเอกลิเกยังตกเก้าอี้ อะสวยจังสวยจังแฟนก็ยังไม่มีสวยออกอย่างนี้พี่โอเคหรือเปล่า
ที่ตอนสาวสาวผิวขาวตาคงมาสนใจ ฉันจะเล่าสาวตอนย้อนไป อายุแก่กายไว้ตาพอดี มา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  ที่มันใจ จะเรียงรายมาไปพอดี ความหน้าโดนมายังหน้า แต่ยังโซพีก็พอดี แต่งตัวงามแน่หูหรือตาอย่าทำผมแต่งตัวงามแน่หูหรือตาอย่าทำผมก็พูดมาโค้งคือทำแน่นอน บ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวจะบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไม้แต่น้องโอ้อีหลีล่ะโอ้ละนา
ไปพูดจากว่าสีเขา
สีขาวเชอรี่เลย
โอ้โห ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสายชั้น